สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแคสเกมครับผม ไปฆ่าคน และก็ ก็ ก็ไม่รู้ครับ ไปดูได้เลย อย่างแรกต้องมีอาหารครับผม นี่ เก็บ ไป ตึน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  อืมไม่มีคนเลย เซิร์ฟนี้ ผมว่าเป็นเซิร์ฟ อาจจะเป็นเซิร์ฟโปรดของใครบางคนเลยอะครับผม ก็ผมก็หนึ่งในนั้นอะ ชอบมากๆเวลาเลิกเรียนเสร็จก็มาอย่างแรกคือต้องมาเล่น ก่อน ตึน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 วิของตก เนี่ยอะ เนี่ยครับอันนี้ผมก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันว่ามันมี อย่างแรกคือทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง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 แล้วก็ทิ้งแล้วก็ทิ้ง เหมือนได้ยินเสียงคนนะครับผม หูแว่วไปมั้ง ไป อุ้ย วะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อันนี้ ถ้าเกิดเห็นที่ผมแคสนี่มันไปมันไม่เหมือนกับคุณที่แบบว่ามันเป็นเหมือน สามดี อะ คือว่าของผมมัน เล่นแบบนั้นไม่ได้ครับ ผมดูตามที่แอดทำในวิดีโอผมก็เลยทำตามให้ลบตัวนั้นอุ้ยเดี๋ยวคุณ ตายครับ ของตกหรือเปล่า มีของหรือเปล่า โอ้โอ หรือจะไม่มีของเลยนี่ ไม่เป็นไรครับยังมีเหลืออยู่ อุ้ยคน อุ้ยโดนยิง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  เบสิกพื้นฐานครับพิมพ์กับสปาร์ค เฮียทำไมไม่ไปวะ เอ้า แม่งกูนึกว่าจะเป็นมิตร แม่งยิงไม่โดนอีก ครับ คือออกครับ <laughs> ขอจบเท่านี้ครับ